หัวหนู
เป็นบ้า
ถ้ามักหนูตัวหน่อยแดงๆเพราะถ้าว่าอุ้ยมัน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 สีแดงสวย
ที่บอกมาดีตรงขามเบิร์ดทุกอันทุกอย่าง
เอาถ้ามักแบบนี้อีหลี
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะ พี่น้อง สวัสดีวันที่ วันนี้ก็วันที่แปดแล้วนะคะ วันที่แปดธันวาคมนะคะใกล้สิฮอดมือออกงานแล้วพี่น้องออกงานวันที่ อ่าออกงานวันที่สิบนะคะ ที่สารคามนะคะ อยู่ตำบลขามเรียงนะคะ พี่น้องอยู่ อำเภอกันทรวิชัยนะคะ จังหวัดสารคามนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการซ้อมเต้นนะคะมื้อนี้พวกอ่าคือแม่ยุ้ยคุมเด็กๆซ้อมเต้นแดนเซอร์ใหม่แดนเซอร์เก่านะคะซ้อมเต้นนะคะเมื่อเมื่อนี้ละแต่ว่าตอนนี้นุชอยู่อุบลราชธานีนะคะ เพราะว่าเดินทางมาส่งพี่เอพี่น้องมาส่งพี่เอขึ้นเครื่องอยู่อุบลนะคะ เพิ่นสิไปกรุงเทพไปกลับบ้านที่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าอ่า ญาติเพิ่นบ่สบายนะคะ เพิ่นก็เลยได้กลับนะคะ พี่น้องนุกก็เลยมาส่งพี่เอขึ้นเครื่องแล้วก็กินข้าวแล้วก็ส่งกันแล้วเรียบร้อยนุกออกมานะตอนนี้ก็ มาจอดแวะพักหน้าแวะเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ซื้ออเมซอนกินนะคะ แต่ว่า ก่อนสิกลับไปก็ได้สั่งกัน เอ้าได้ยินเสียงโทรศัพท์บัดนี้ มีคนโทรเข้านะคะ เดี๋ยวขอเนี่ยรับโทรศัพท์ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจะ ถ่ายต่อให้ดูว่า จะมีอะไรนะบ้างนะคะ ค่ะ เมื่อกี้โทรศัพท์มีสายเข้ามานะคะ นุ่นก็ต้องรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ ก็โอเคต่อกันเลยนะคะ คือตอนก่อนกลับเนี่ย ก็ได้สั่งนะคะ สั่งสตาร์บัคนะคะ พี่น้องก็ไม่ได้รู้ร้าให้โซ่อย่างดอกพี่น้องก็นานๆทีกินได้นะคะ อันนี้เพราะว่าส่วนมากอะนุชจะซื้อไปฝากตัวเล็ก เพราะว่านางมากินสตาร์สตาร์บัคแบบไม่ได้กินบ่อยนะคะ แต่ว่านานๆทีกินแบบมีโอกาสมากก็กินนะสิแบบนานๆทีโดนเทื่ออีพี่น้องเดือนละเทื่อกันยังหาบ่พอนะคะก็ นานๆทีกินก็พอดีมากก็เลยได้สั่ง อันสตาร์บัคเมื่อฝากแฟนนะคะแต่ว่าบ่นางบ่ฮู้ดอกว่าซื้อไปฝากนาง นางกินชาเขียวนะคะ ก็ได้สตาร์บัคไปฝากแฟนก็สิฮอดส่วนสิฮอดบ้านพี่น้องก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะขับรถกลับก็ประมาณสองชั่วโมงคิดว่าน่าจะบ่ไล่ก่อนนะคะ พี่น้องก็จะบ่ได้แวะไสดอกวันนี้ก็สิเร่งกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้คอนเทนต์นู้นนะคะ ไม่ใช่แค่ซื้อสตาร์บัคกลับไปฝากแฟนนะคะ คือนุชซี่ จะ พาไปคุยกับน้องแดนเซอร์ใหม่นะคะแดนเซอร์แดนเซอร์ใหม่ผู้นี้แต่ว่าก็ว่าแดนเซอร์ใหม่แหละพี่น้องแต่ว่าเป็นคนเดิมนะที่เคยเต้นอยู่วงเราวงแสงทองฟินแลนด์แหละพี่น้อง นั่งได้ออกไปก่อนหน้านี้นะพี่น้องจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวสิพา ไปคุยกับนางกันนะคะหลังจากที่ฮอดบ้านพักนุสิพาไปคุยกันว่า คือใครกันนั้นเดี๋ยวพี่น้องสิได้ฮู้นะคะว่าแล้วก็สิถามสุขสุขสิถามสารทุกข์สุขดิบกับน้องนะคะว่าเป็นยังไงบ้างว่ายังไงถึงได้กลับมาเต้นที่นี่อีกนะคะไม่อยู่ให้โอกาสกลับมาอีกนะคะก็เดี๋ยวหนูสิพาไปคุยกับน้องกัน แต่บ่ทันบอกดอกพี่น้องตอนนี้ว่าจะเป็นใครอะไรนั้นก็ลุ้นกันก่อนนะคะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับก่อนนะคะแล้วก็จะไปคุยกับน้องเลยนะคะโอเคค่ะพี่น้องไปแล้วนะจ้าเดินทางกันเลยจ้า เอาล่าสุดก็สิมาดูดจูดจูดรถแท้ จับกล่องคือน้ำกับท่าน ใส่น่ารักบ่
แค่คิดแล้ว
คุณแก้วที่รักประสาน
ว่า ขอบคุณนะคะหนาสดนิดนึงนะคะว่า
ฉัน
สอบมาสอง
มันเธออยู่ตีแก้วที่รักฉันซื้อมาให้ผู้อื่นเดี๋ยวฉันไม่ได้ซื้อมาให้เธอ
ว่ากินนะ
<laughs> ตัว ก็ซื้อมาให้เธอนั่นล่ะสิ่งไหนที่ แบบว่า ขั้นไปแล้วก็ขึ้นฮอดเมียพี่น้องบอกซื้อซะเป็นอะไรที่แฟนชอบแฟนอยากนุ่งก็สิซื้อมา อีหลีนุ่งสิซื้อมา
เดือนละครั้ง
อยากแบบว่าอยากให้แฟนเรามีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่อยากไม่ไม่อยากให้แบบว่าทรมานโน่นนี่นั่นนะคะ ก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะ อันใดพอไปพอเนี่ยเพิ่นอยากก็จะซื้อมาให้แฟนกินเพราะเป็นความสุขของเขาเราเพราะว่าความรักเราก็อยากให้เขามีความสุขที่สุดเลยพี่น้องนั่นนะแต่ว่าแฟนไม่รู้ว่าอยากให้เรามีความสุขไหมอย่างนี้สิแม่
โลกนี้ต้องการยัง
ไม่ได้ต้องการอย่างแค่คิดว่าเมียเวลาไปพอสิ่งที่ฉันมักเธอหูบอกว่าฉันมักอย่างเวลาเธอไปพอเธอคิดพอบอก
เธอมักสากเธอมักหนู
เป็นบ้า
เม่นเธอมักกับแก่เธอมักก็สิซื้อมาเลี้ยงเธอมักเธอมักสัตว์เลี้ยงเธอมักที่สุดก็คือหนูเพราะเธอหนูมันน่ารัก วันนี้
สัตว์ถิวลงสัตว์
ต่อมาเธอกับมักเม่นเพราะว่าเม่นมันตาหักเธอแบบ
พี่อ้วน บอบอบอพัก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 
คือเธอแบบมันต้องปุ๊กคนตุ๊ดตุ๊คือเธอเธอว่ะเธอมัก
มีหยังมีหูหยังแน่ว่าผัวมักอีหยังแน่
เธอมากินขวหนู
เป็นบ้า
เธอมักหนูตัวหน่อยแดงๆเพราะเธอว่าอุ้ยมัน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 สีแดงสวย
ที่บอกมาดีตรงข้ามเบิดทุกอันทุกอย่าง
เอ้าเธอมักแบบนี้อีหลี
อย่ามาบอกอย่ามาเว้า เธอน่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็นี่ได้เข้ามานำพี่น้องได้เข้ามานำ
จะไปแกะท่าเต้นต่อนะคะ มันมีโชว์อยู่
แล้วก็ มื้อนี้มีหางเครื่องที่หนูสิบอกว่าหนูสิมาคุยกับสัมภาษณ์น้องเขานะเพราะว่าน้องเขากลับมาเต้นนะคะพี่น้องอย่าฮู้บอกว่าเป็นผู้ใดนั่นเดี๋ยวรอชมอีกสักอึดใจหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อไทยน้องเขาซ้อมแล้วแกทาอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสิมานั่งคุยกับน้องเขาให้เบิ่งว่าคนคนนั้นจะเป็นใครนะคะ จุบุจุบุ นี่เด้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สาวแดนสาวแดนที่กลับมาเต้นนะคะที่นุชเอ่ยก่อนหน้านี้นะคะ
เดี๋ยวไม่คิงอยู่ไหน เดี๋ยวไม่คิง
เห็นไหมคิงน้ำเห็นไหมคิงด้วย
สวัสดีค่ะไปแล้ว
เพราะว่าเมื่อนั้นบาสิกามามาทายนั่งแต่เมื่อนั้นนั่งซ้อมเต้นเด็กนุ่นก็เริ่มบริทายก็ถือโอกาสว่าเอาวันนี้เลยว่ามือออกงานเลยมาทายอาชีพกับน้องการนะน้องการโนนะคะ
แม่น ค่ะ
อ่าคือกลับมารอบนี้ก็สูงขึ้นนะคะนางสูงขึ้นมาก
สูงใช่ไหม
เป็นหนุ่มหรือเปล่าหรือเป็นสาวหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ สูงขึ้น
กรีสาวตะเนาะ น้มเต็มงามเอิงจุพุ่น
พู้นน่ะ เลิศว่าซั้น
เลือดระสัน
แต่ว่าสภาพหน้าบ่ไหวเด้อค่ะ แบบ
เอาเท่าหนาสุดเนาะขอบคุณป้าป๋านะคะ
สภาพหน้าสดนะคะ
อันตอนนี้เขากำลังสิออกงานนะคะพี่น้องเพราะว่า จำท่าได้หลายอยู่บอกเรื่องไหน
จำได้ สเต็ปจอนจำได้ แล้วก็มาแกะพวกท่าโชว์วง
อืม
ท่าโชว์อะไรใหม่ ๆ นะคะ นอกนั้นก็จำได้อยู่
อืม หางเครื่องเก่ากลับมาเต้นใหม่นะคะพี่น้องแต่ก่อนต้องพูดก่อนว่าตอนที่ออกไปรอบนั้นก็คือนาง
ค่ะ โควิดใหม่
ออกไป
ๆ
ออกไปหาประสบการณ์พร้อม
แม่น
ไปหาทำงานโรงงานทำงานอย่างเนี้ย
โรงงานเซเว่นอะไรต่าง ๆ นานา ฉันทำหมด
ผ่านมาเบิดแล้วที่สั่น
อืม
ป๊าด
แต่ว่าบัดนี้ ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิด หนูก็เลยแบบ โอ๊ย ฉันก็เลยไปหาเฮ็ดงานดีกว่า อิหยังจั่งซี้แหม ฉันก็เลยแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้ว
อืมประมาณนี้
กลับมาแล้ว
ประสบการณ์ทำงานล่าสุดนี่เฮ็ดงานอยู่ไส
เซเว่น
ก่อนก่อนอยู่เซเว่นก่อนมาจักปี
เซเว่นอยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึงพุ่นน่ะ
แม่นปีหนึ่งเลยโดนมาก
ป๊าดดนอยู่เลยเนาะ ดนอยู่เด้
โดน ฉันเฮ็ดงานอยู่เซเว่น
ก่อนก่อนนั้นนี่ก็เฮ็ดโรงงาน
ก่อนหน้านั้นทำโรงงานอยู่
อันนี้ก็พอ
สองเดือน
ได้ผัวแล้วบ่ซั่น
ไม่มีค่ะ
ก็ได้ผัวสองหนึ่งว่าซั่นแม่นอยู่บ่
เออ บ่มี
บ่โอ้ยโสดตลอดกาลสาวกาลนี่โสดตลอดกาลนะคะพี่น้องหน้าหน้าเหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิงมากนะคะหน้าหน้าเหมือนผู้หญิงมาก
แม่น คืออยู่บ่
กลับมารอบนี้ไล่เต็มโตเลยนะจ๊ะรอบนี้
ลายเต็มค่ะ
แบบ
ลายเต็มหลังเลย
เออ ก็สวยแบบศิลปะนะคะ
โอเค
ศิลปะบนเลื่อนล่าง นูซี่เคยอยากสักอยู่แบบว่าสักซื้อของนิดนึงใต้ลมผ่าแบบแนมมาเห็นอะไรประมาณนี้
อุ๊ยข้อยนี่ ขึ้นไปคือจั่งใดบ่รู้สักเลยค่ะ เต็มหลัง
เจ็บบ่
เจ็บแต่ว่าก็ทนได้
เต็มหลังอยู่บ่นี่
เต็มหลัง
ป๊าดคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ทางการโน
<chuckles> เต็มหลังเลยเด้อค่ะทุกคน ตอนนี้คือแบบเป็นสาวลายแล้ว แต่กี้แบบ แต่กี้ฉันว่า ว่า เออ จะบ่สักลายนั่นนู่นนี่
ก็ไม่เป็นไรเพราะคนเฒ่ามันมักบ่กันเนาะแม่เนาะ
อันนี้ฉันก็สักเอง
เออชอบ ชอบชอบไม่เหมือนกันนะคะ
ใช
คน่เฮาเนาะก็ก็ก็แล้วแต่คนนะคะพี่น้องบางคนก็มักในการสักอะไรประมาณนี้มันก็ไม่เป็นไรหรอก
อืมกลับมา
ก็เป็นศิลปะในเรือนร่างนะคะ ชอบใครชอบมันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บ่ว่ากันหมองนี้นะคะ
แต่ว่ากลับมาปีนี้คือแบบเลิศมากนะคะ อลังการงานสร้างมากทุกคน
เออหมู่หมู่กับหมู่นี่ก็หลายแม่นบ่
ใช่
ตัวหลายอีหลีตอนนี้ก็แดนก็ชายชายก็ประมาณเก้าคนแล้วก็หญิงก็แปดคนนะคะ
ใช่
ก็ร่วมกันกับสิบเก้าคนนี้พี่น้อง
เยอะมาก
ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ
ใหญ่แล้วก็แบบคนนี่เต็ม
ตะกี้ตะกี้กันประมาณสิบสี่เท่านั้นเนาะ
แต่กี้หางเครื่องชะนีมีแต่คนมีอั่น
มันมัน
หกเจ็ดคนหนึ่ง
เมื่อประมาณนี้แต่ตอนนี้หลายหลายกว่าเก่าหมกหลายนะคะพี่น้อง่
ใช
ก็วันนี้ก็จะถือถือว่าออกงานงานแรกอยู่ที่สารคามนะคะพี่น้อง
งานแรกแหกหมานนะคะ
งานแรกแห่งหวานตื่นเต้นบ่ได้กลับมาหนู
ตื่นเต้นมาก ทุกคนไม่คิดไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มานะไม่คิด
เห็นเพิ่นเห็นแม่ยุ้ยเปิดรับสมัครนี่มาสมัครเองบ่หรือจั่งใด
ไปเม้นอยู่ แต่ว่าก็เม้นอยู่แล้วก็ก่อนนั้นทักไปหาหัวหน้าแล้วพร้อม แต่ว่าเลาบ่ตอบ
<laughs>
ก็เลยบ่ได้อิหยัง ก็เลยอันนี้ ก็เลยผ่านมาเรื่อยบัดนี้แม่ยุ้ยก็เลยโทรมาหา
แม่ยุ้ยเลยเอิ้นโตแม่นบ่
แม่นก็เลยได้มาเลย
มันก็เลยจะถือว่าก็คิดถึงนางนะเวลาเห็นนั่นโน่นนี่นั่นก็แม่นโอ๊ยไฟตอนแรกฉันบ่ฮู้นะเห็นว่าเธอกลับกลับมาเต้นมื้อเออก่อนหน้านี้อะนุ่นไปเม่นนางมาเห็นนางกันพูดว่าเรื่องน้องท่านนุ่นก็เลยว่าเออพ้อกันไฟเด้อนุ่นบ่ฮู้ซ้ำว่านางกลับมาเต้นตอนแรกน่ะ
ใช่ อืม เออ นึกว่ากลับมาบ้านซื่อซื่อแม่นบ่เออ
เออ ก็เลยบอกว่าเออไฟพร้อมไฟก็เลยวาจั่งซี้ก็นึกว่าสิอาจสิดิ้งกิ้งกันแหน่จักหน่อยหยังจั่งซี้แหม
กลับมาก็เลยได้มาเจอกันอยู่นี่เลย
เออตอนแรกคิดว่าจีบน้ำชานำจักหน่อยแต่ว่าบัดเอาไปมาเออ นางได้กลับมาเต้นนี่โอ๊ยแฮ่งใกล้บัดนี้
เออ
ก็เลยก็ถือว่าแบบก็ดีอยู่นะคะ
ก็จะเป็นแบบเฮฮาไป
ก็สิได้คันมื้อว่างๆก็สิได้เออจีบน้ำชาต้อนรับน้องใหม่อีกอยู่ดอกนะคะ
เออ <laughs> กินแล้วชอบตัวไหน งง
เอาเซาเซาจีบแล้วบ่โอ๊ยอย่าว่า
เซาจิบแล้ว ฉันเซากินมาโดนละแม่น
เอาขอความจริง
เป็นหลายเดือนแรงล่ะ
เอากลับมานี่ก็สิบ่ได้จีบอยู่บ่
ก็สิจิบนิดนึงแต่ว่าก็สิบ่กินหลายแม่น
จีบนิดนึงจีบนิดนึงนะคะ ก็อันนี้ก็น้องการนะคะ น้องกลับมาเต้นนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ แต่ว่ามีคนบอกให้ทำ YouTube แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วทุกคน แต่ว่าก็จะพยายาม
เธอเธอเธอสิเว้าได้อยู่เดะเธอว่าเธอเธอเว้าดีอยู่เธอเธอเว้าเก่งอยู่
พอดีบ่แต่ว่าฉันแบบ ฉันคิดบ่ออกฉันจะเฮ็ดหยังดี แต่ว่าก็ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็เปิดเลย
เคยเต้นแล้วอ่าแล้วก็ไม่ได้เต้นประมาณจักปี
ครับอ่าพี่น้องเพิ่นก็บ่ทันลืมดอก
ปีหนึ่งสองสองปี ปีหนึ่งแล้วมั้งสองปีหมดเลยเนาะบ่ได้มาเต้นแม่นบ่
เออก็สิตามมาสองปีนี่ล่ะ
สองปีนะคะแล้วก็กลับมาเต้นใหม่นะคะ รอบนี้นะคะก็
ก็ ให้กำลังใจน้องนำนะคะ พี่น้อง
ใช่ค่ะ
ก็น้องโดยโดยรวมก็น้องก็โอเคนะคะนิสัยน้องก็ดีอยู่นะคะ แต่ว่าอาจสิ จิกผู้ชายแหน่หน่อยแต่กี้เนาะซุมื้อนี้อ๋อเซาแล้วบ่
อืมแต่ว่าตอนนี้ไม่ ตอนนี้เศร้าแล้วบอเศร้าแล้วแมน
อ้อเป็นคนดีแล้วเพิ่นว่าซั้น
แมนเศร้าเศร้าจิกเศร้าจะกินเนี่ยสิแบบขาดผู้ชายอะไรคือแบบต้องแบบ
อุ๊ย
ต้องจิกผู้ชายตลอดนั่นนี่แต่ว่าตอนนี้ไม่ทำแล้วนะคะเป็นปกติแล้วใช่
อืมเป็นปกติแล้วโอ้
ไม่ร่านแล้วอุ้ย
<laughs> ที่บอกเขาจะติ
แรงมาก
โอเคนะพี่น้องวันนี้นุชก็ขอตัวก่อนนะคะ เพราะว่าจะเดินทางไปงานแล้วนะคะ ไว้มื้อหน้าจะสิมาถ่ายคลิปกับน้องใหม่นะ
โอเคให้น้องแต่งหน้าก่อน
ตั้งแต่น้องมา ตั้งแต่น้องมารู้สึกว่าที่เขาอิหยังรวมกับน้องบ่บ่ค่อยได้คุยกันเลยพี่น้องก็เนาะน้องก็ไปซ้อมแม่นก็โอเคนะคะ
แมนหนูก็ไปซ้อมเต้น พี่นุ่นก็ไปธุระนั่นนู่นนี่ของเรา
ไว้ไว้มื้อหน้าว่างๆเดี๋ยวจะมาคุยกับน้องใหม่โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พี่ค่ะ
บ๊ายบาย